สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดิฉันสงสารคุณยายสมควรมากเลย เพราะว่าลูกชายไม่หยุดที่จะเอาหมามาสีแม่ตัวเอง น่าสงสารมาก ไปฟังกันค่ะ
มอมึงมีปัญหามึงไม่จบไง พอมึงมีปัญหามึงไม่จบ แทนที่มึงจะไปสู้ตามกระบวนการถ้ามึงไปสู้กันกระบวนการถ้ามึงรอด ศาลยกฟ้องจบไม่จบชาวบ้านเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนเลย ชาวบ้านจะไม่เดือดร้อนสักนิดนึงเลยเขาก็อยู่ของเขาแต่มึงไม่จบ ป้ายมาติดที่ดินของมึงเนี่ยมึงรับไม่ได้พอมึงรับไม่ได้มึงไปให้ไอ้บักหัวล้านไปร้องเรียนป่าแหว่งป่าแหว่ง ป่าแหว่งมึงไปหนักหัวหาอะไรของมึงนี่ มึงไปร้องเรียนป่าแหว่งอีก ป่าแหว่งแหล่งที่หนึ่งไปแหล่งที่สองแหล่งที่สาม อันนั้นคือมึงหาเรื่อง ฮะ อันนั้นคือมึงหาเรื่องแล้ว ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าหมาสีแม่มึงมึงเข้าใจปะ
ลองคิดดูนะคะ เราฟัง เราไม่ใช่ แม่ไอไหล เราฟังเรายังสะดุ้งแทน แล้วแม่ไอไหลยายสมควรจะสะดุ้งไหมหมาสี่แม่มึง เขาด่าพี่สาวเขา ว่าปัญหามันเกิดที่มึงมึงไม่จบชาวบ้านเลยเดือดร้อนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าหมาสี่แม่มึง นรินทร์ แม่เธอกับแม่พัชรมนคนเดียวกันไม่ใช่เหรอ ถ้าหมาสี่แม่พัชรมน แม่เธอก็คงจะต้องโดนหมาสี่ไปด้วย นี่คือความหยาบคาย ของลูกชายคนเดียวในตระกูลหลาโพสายนี้ ดิฉันไม่รู้ว่าตาชาญยายสมควรภาคภูมิใจไหมที่มีลูกชายที่ ด่าแม่ตัวเองทางอ้อมได้อย่างเจ็บแสบ ตั้งแต่มีลูกชายคนนี้ตั้งแต่ลูกชายคนนี้ เริ่มพูดได้ไม่รู้เขาใช้คำด่าพี่พี่น้องๆว่าหมาสี่แม่มึงเนี่ยมากี่รอบแล้ว ไม่รู้ว่าแบบนี้ถ้ามันเป็นจริงยายสมควรโดนหมาสี่ไปกี่รอบคะ ยายสมควรถูกลูกชายเอาไปด่าว่าหมาสี่แม่มึงเนี่ย กี่รอบคะ ต้องถามหน่อย ยายสมควร ไม่คิดจะสั่งสอนอะไรลูกชายหน่อยล่ะคะ มึงด่าพี่มึงเรียกมาสั่งสอนสิ ทำคลิปก็ได้ค่ะ ฝากถึงน้าแต่ เหมือนที่ยายสมควรชอบฝากถึงยายแหลมฝากถึงป้าบุหลันฝากถึงคนนั้นฝากถึงคนนี้ ฝากถึงป้าแตนฝากถึงลุงพลฝากมาตลอดงวดนี้ยายสมควรลองทำคลิปฝากถึงน้าแต่สิ ว่าถ้ามึงด่าว่าหมาสี่แม่พัชรมน มึงกำลังด่ากูหรือเปล่าเพราะกูเป็นแม่ของพัชรมน แล้วก็เป็นแม่มึงด้วย มึงจะด่าอะไรพี่สาวด่าให้พ้น อวัยวะเพศกูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาหมามาสี่กูอยู่ตลอดเวลา ถ้าดิฉันเป็นยายสมควรดิฉันคงต้องสอนลูกอย่างนี้นะคะว่าพอได้แล้วมั้งลูก จะทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวจะวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นเรื่องเป็นราววิพากษ์วิจารณ์ไป แต่อย่าเอาหมามาสีแม่บ่อยนักเลย เดี๋ยวแม่จะติดใจอุ้ยไม่ใช่ <laughs> โทษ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  จริงๆนะคะดิฉันคิดว่าถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ยายสมควรแล้วเป็นแม่ของนายนรินทร์เนี่ย โดนแบบนี้คงต้องพูดกันบ้างล่ะ คงเอาไม้เรียวไล่ตีกันตอนวัยใกล้40บ้างล่ะ ว่าหมาสี่พ่อมึงเอาอะไรมาพูด ทำไมปากคอมึงถึงได้แบบนี้ ถ้าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ ปากแดงๆอย่างเงี้ยมันไว้ใจไม่ได้ ลูกชายปากขนาดนี้แล้วแม่จะปากขนาดไหนคะ ถ้าว่ากันตามคำพังเพยสุภาษิตนะคะมันต้องสงสัยแล้วว่าไอ้ปากจะขนาดไหนเนี่ย คือพอมีใครมาฟังอย่างเงี้ยและเขารู้ว่า คนที่มันกำลังด่าอยู่คือพี่สาวของมันเองเนี่ย แล้วมันด่าพี่สาวมันว่าหมาสี่แม่มึงเนี่ย ดิฉันว่าคนคงจะขำยักหงายตกเก้าอี้เอ้าแล้วมึงด่าแม่ตัวมึงเองทำไม แม่ของพี่สาวมึงก็แม่มึงเหมือนกันถ้า ใครๆก็ต้องคิด คนทั้งกกอกถ้าเห็นคลิปนี้เขาคงนั่งหัวเราะแล้วคงจะสมเพชยายสมควรว่าโอ๊ยยายเอ้ยมีลูกชายแบบนี้เนาะ ลูกสาวถึงจะทะเลาะกับน้องอะไรยังไงก็ไม่เคยเอาหมามาสีแม่ตัวเองแต่ไอตัวน้องชายนี่เพ้อไม่ได้เอาหมามาสีแม่ตัวเองตลอด ให้ตายสิโรบินเป็นอะไรที่ตลกมาก
อันนั้นคือหาเรื่องอันนั้นคือนอกเหนือสิ่งที่มัน จะควรที่จะเป็น เพราะอะไรรู้ไหมทุกท่าน ถามว่า อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ผมถามหน่อยนะ พี่น้องชาวบ้านที่ดูแลสวนผมอยู่นะ ทุกๆวันพุธวันจันทร์วันอังคาร หรืออาทิตย์หนึ่งอาทิตย์จะมีการเดินป่าของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ อยู่ในนิทานเรื่องนี้นะอันนี้ผมเล่านิทานนะ เขาจะเดิน เนี่ยเวลาผมได้สวนทุกเช้าถ้าใครจำได้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ขับรถเดินตะเวน ดูพื้นที่ตรงนั้นพื้นที่ตรงนี้ ทุกอาทิตย์ อยู่นี่มานานกี่ปีตั้งแต่กูเกิดมาเจ้าหน้าที่ก็จะมีการเดินตรวจ เจ้าหน้าที่อุทยานเขาจะเดินตรวจ ทุกๆอาทิตย์ แล้วถามว่าเจ้าหน้าที่ เห็นการทำไร่ทำนาทำไร่ทำสวนเห็นตอมงตอไม้เขาว่าอะไรไหมไม่ ก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อนุโลมก็อยู่ทำกินกันไป อยู่นี่มากี่สิบปีแล้วนี่ เจ้าหน้าที่เขาก็ปฏิบัติหน้าที่ของเขาทุกวัน แต่วันดีคืนดี พลเมืองดีหาประแสงคอเงาอะไรนี่ ฮะบักหัวล้านบักหามึง ไปชี้ตัวนั้นชี้ตัวนี้ เอ้า คืออะไรเนี่ย วันดีคืนดีมึงขี่แล้วมาเอาตัวนั้นลุกตัวนี้ลุกกูโรงเรียนเอ้าชิบหาย ขนาดเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาเดิน ดูทุกวันทุกวันเนี่ยเขาจะไม่เห็นเดือดร้อนเหมือนมึงเลยนี่ ฮะมึงที่ตายติกูถามเนี่ย
พูดอย่างนี้เจ้าหน้าที่สะดุ้งเลยนะคะ บอกว่าเจ้าหน้าที่เดินตรวจแล้วก็คือหลับหูหลับตาเห็นคือมีไอ้ไหลยืนยันว่าเจ้าหน้าที่มาตรวจพื้นที่ทุกวันเห็นหมดแหละป่าตรงไหนแหว่งเห็นหมดแหละใครไปขุดใครไปทำอะไรตรงไหนแต่เจ้าหน้าที่ ก็หลับหูหลับตาไม่เอาเรื่องเอาราวแต่วันดีคืนดีมีไอ้หัวล้านหมายถึงทนายสมเกียรติ ไป แจ้งไปชี้ทำไมตอนพัชรมน ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ปลูกในที่ที่เขาก็รู้อยู่ว่าที่ตรงนั้นเข้าทำประโยชน์ได้เป็นที่ที่อนุโลมเป็นพื้นที่ที่อนุโลมให้เข้าทำกินได้ ก็ปลูกปกติไม่ได้ไปปลูกอะไรที่มัน ผิดกฎหมาย ทำไมพวกคุณถึงไปร้องเรียนล่ะ ถ้าไม่มีการไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่ก็คงไม่ได้มาตรวจอะไร ป่าก็ไม่ได้แหว่ง ไม่ได้มีอะไรด้วยซ้ำแต่มีคนส่งเรื่องให้ไอ้ขาหมูไปร้องเรียนใครเป็นคนส่งเรื่อง อย่าบอกนะว่าไอ้ขาหมูมันรู้ขึ้นมาเอง ตามไปได้แม้กระทั่งว่าเจ้าของที่คือใครวันนั้นที่ไปนั่ง กินอาหารแล้วก็อัดคลิปเจ้าของที่น่ะมีชาวบ้านคนไหนไปนั่งประกบอยู่ด้วย มีคนไหนเป็นคนพาไอ้ขาหมูไปให้รู้จัก เพราะฉะนั้นชาวบ้านคนในไอ้คนแรกนั่นแหละค่ะ ที่เอาเรื่องไปให้ขาหมูนั่นแหละ เขา เรียกว่าคือ อยู่กันมานานไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่ไอ้ไหลมันบอกเจ้าหน้าที่เขาก็เห็นเขาก็อลุ่มอล่วยกันเพราะรู้ว่าเป็นพื้นที่ที่อนุโลมเป็นพิเศษไม่ได้มีอะไร แต่เนี่ยหมาสี่แม่มึง ไม่รู้ว่าไอ้ตัวไหน เอาเรื่องเอาราวเอาพิกัดเอาทุกอย่างเอาชื่อไปให้ไอ้ขาหมูถึงกับต้องจ้างทนาย 50,000 มาทำการร้องเรียนไปร้องที่ป่าไม้แล้วไปร้องที่ขอนแก่นก็ไปไปร้องที่กรุงเทพก็ไปไปทุกที่พากันไปกินข้าวหลอกอัดคลิปก็ไป ไอ้ขาหมูไม่มีทางรู้จักยายโพนมาลัยได้โดยลำพังตัวเองหรอกค่ะ ต้องมีอีหมาสี่แม่มึงบางตัวในหมู่บ้านนั่นแหละ พาไปรู้จักแล้วก็พากันไปนั่งกินในคลิปนั้นน่ะเปิดมาเต็มๆจะได้ยินเสียง คนที่เราจะคุ้นๆกันดีอยู่มันต้องมีบางคน ที่เอาเรื่องนี้ไปให้ขาหมูจริงไหม อีหมาสี่แม่มึงตัวไหน ไอ้ไหลทำไมไม่พูดล่ะ พอเขาร้องเรียนตามแบบเป็นพลเมืองดีเหมือนกันบ้างกลายเป็นเลว แต่ตอนที่เขาอยู่ทำมาหากินกันปกติดีสงบสุขดี มีคนคาบข่าวไปบอก ให้มีการไปยื่นเรื่องร้องเรียนซ้ำๆๆๆๆมาตรวจครั้งแรกตรวจเรียบร้อยเขาโอเคเขาเข้าใจว่าที่ตรงนี้เข้าคทช.มันอยู่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ เจ้าหน้าที่ ก็มีไอ้หมาสี่แม่มึงพากันไปร้องต่อร้อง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 แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่คุณพูดหาว่าสาวิตรีไม่ยอมไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่สาวิตรีไม่ได้เคยร้องเรียนเจ้าหน้าที่ค่ะเรารู้ว่าใครเป็นคนร้องเรียนเจ้าหน้าที่บูมน้อยพูดออกจากปากเองว่าไปกองวินัยมา ตอนนี้ยังมาข่มขู่เรื่องที่84ไร่โดยมีการพูดทำนองว่าป่าไม้ในพื้นที่รู้เห็นเป็นใจด้วยรับสินบนมา นี่แหละค่ะใครกันแน่หมาสี่แม่มึงตัวไหน
<laughs> อ่ะ วันดีคืนดีมึงย้ายฝั่งมาดมดากอีเสียสุด ไอ้หอมนะดมดากที่สุดโอ้ยดากดำๆหอมหอม ไอ้ สะเทือน ไอ้ วันดีคืนดีมึงไปดมดากอีเสียศูนย์ พื้นที่ของเสียศูนย์ดาวอังคารโดนยึดติดป้ายสีเขียวบัดนี้ หมาสีแม่มันนี่บัดนี้บักคุ้ยนี่ไปหาลองเรียนที่นั่นที่นี่มึงคือว่าไปลองเรียนบ้านอื่นมันลองเรียนอหย่างมันสีก่อสีก่ออยู่นี่ ลองเรียนให้สิแตกยังบัดนี้
ไอ้ไหลเคยโดนทนายโชคชิวากร แจ้งความฟ้องร้องร้องตรงนะคะเรื่อง ดูหมิ่นโดยการโฆษณาเพราะบรรดาเขาบักควยนี่นะคะ วันนี้มีทั้งบักควยมีทั้งหมาสี่แม่มึง ก็ไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติจะทนได้หรือไม่ ให้เขาด่าให้เขาเหยียดหยาม ยังจะยอมยุติยอมหยุดยอมถอยเพื่อชาวบ้านหรือไม่ ในเมื่อชาวบ้าน ที่อยู่ในปกครองของแม่ผู้ใหญ่แหลม ปากดีสักขนาดนี้ด่าทอสักขนาดนี้ เอาหมาไปสีแม่สักขนาดนี้ ทนายสมเกียรติจะทนไหวเหรอคะ
ผมไล่เลียงให้ฟังว่าปัญหามันเกิดมาจากอะไรยังไง มันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วที่สำคัญนะ การต่อสู้คดีที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่แบบจะมาจูบปากกันมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไอ้ไหลมีปัญหากับใครนะมีปัญหากับเสสุนนาคารมีการฟ้องร้อง อย่าลืมนะ ขึ้นศาลไคฟงนี่นะ ไม่ได้เอาขนมแลกออกนะต้องจ้างทนายกี่หมื่นล่ะ กี่คดีล่ะ2 คดีนี้ก็จะเป็นแสนแล้วจะบอกให้ จะมาคิดว่ามาเล่นละครสี่กอสี่กอหาประแสงของเงาอะไรนี่ ฮะกูเก็บกันเป็นแสนไว้ไปจ่ายค่างวดรถกูไม่ดีเหรอ แพ้คดีล่ะเขาฟ้องเท่าไหร่เนี่ยฟ้องเป็นแสน จะมา สี่กงสี่กอหาประแสงของเงาอะไรรู้กันรู้กันรู้กันฮะให้ที่แตกจังเลยนี่ กูหมดเงินไปเท่าไหร่นี่ ผมบอกตรงนะจ้างทนาย มันทั่วพี่น้องเอ๋ย เบิดเงินไปตั้งหลาย กล้าจ่ายไหมล่ะเป็นแสนนี่นะ จะบอกให้ สี่กอสี่กอรู้กันรู้กันให้ที่แตกอย่างกูเบิดกันไปตั้งหลายกูนอนตากหามเล่นมาดีตัวกระดิ่งเงินแสนกูปิวไปเท่าไหร่เดี๋ยว มาบอกคนแตก กูจ่ายเงินไปเท่าไหร่แล้ว มึงมาคิดว่า มันเล่นให้หน่อยอยู่ตี มึงเป็นบ้าติมึงขึ้นเกี่ยวว่าขึ้นศาลไปเล่นให้หน่อยตี พวกมึงน่ะเคยขึ้นศาลไหมล่ะไอ้ที่มาวิพากษ์วิจารณ์สี่กอจุบปากกันมึงเคยขึ้นศาลบ่ มึงเคยจ่ายบ่ ค่าประกันตัวกูประกันตัวเท่าไหร่ กูจ่ายค่าทนายกูกี่รอบกูจ่ายเท่าไหร่ อันนี้ไม่รวมค่าน้ำมันไม่รวมค่าอยู่ค่ากินนะ สุสิขึ้นมาว่ากูว่าเล่นให้หน่อยอยู่ตี กูไม่สนหรอก แล้วบอกไว้เลยนะไม่มีพี่มีน้อง แล้วกูไม่เคยฟ้องใครก่อนมึงฟ้องกูมากูฟ้องกลับ มึงคิดว่าเป็นเล่นให้หน่อยอยู่ตี แพ้ติดคุกนะเว้ยเฮ้ย แพ้ติดคุกถ้าเกิดว่าเอ้าใจถ้าเกิดว่าเอ้าถ้าเขาไม่อ้าวกูไม่เอาเงินกูฟ้องกูไม่เรียกไม่เอาเงิน ไม่เรียกค่าเสียหาย กูเอาคุกอย่างเดียวอ่ะ เป็นไงล่ะติดคุกนะ มันรู้เรื่องเปล่าเนี่ย จะบอกให้ถ้าแพ้คดีนะถ้าเกิดว่าเอ้ากูไม่เอาเงินฟ้อง เรียกไปกูไม่เอาเงินกูจะให้มึงติดคุกนะ ติดคุกนะ คิดว่าเป็นเรื่องเล่นเหรอ พรบคอมติดคุกเท่าไหร่อ่ะ เขาไม่เอาเงินเขาติดคุกกัน เป็นปีสองปีชิบหายนั่นน่ะ
ตอนนี้ออกมาโอดครวญออกมาชี้ว่าผมไม่มีทางยอมความอะไรอย่างเด็ดขาดรู้ไหมว่าเป็นคดีความกันเนี่ยมันต้องเอากันถึงเข้าคุกใช้เงินใช้ทองไปไม่น้อย ตอนที่ตัวเองไปประกันตัวออกมาต้องใช้เงินใช้ทองอะไรเท่าไหร่ที่ฉันบอกตามตรงนะคะว่าไอ้ไหลไม่ได้ใช้เงินใช้ทองอะไรเลยค่ะ แม่อีกคนของมันที่ไม่ได้โดนหมาสี สังเกตไหมคะมันยกยอแม่นอกไส้ยกยอ fucking ก้อยว่ามีวันนี้ได้เพราะมี fucking ก้อยคอยทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูมา แต่แม่แท้ๆมันอัญเชิญหมามาสีแม่มันเองค่ะ นี่ก็เหมือนกันที่มันเทิดทูน แม่นอกไส้มากกว่า แม่ในไส้ที่มันเอาหมามาสีเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แม่นอกไส้เป็นคนหาให้ แม่ในไส้ ถอดทองไปขายก็จริงแต่ทองในคอก็เป็นทองที่ลูกซื้อให้อีก เพราะฉะนั้นแม่ในไส้ไม่ใช่คุณหญิงคุณนาย ผัวเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา อำนาจหน้าที่สูงสุดที่เคยเป็นก็เป็นแค่ผู้ใหญ่บ้าน แต่แม่นอกไส้เป็นคุณหญิงคุณนายผัวเป็นข้าราชการระดับสูงร่ำรวยเป็นลูกผู้ดีเพราะฉะนั้นแม่นอกไส้มีภูมิปัญญาเหนือกว่าแม่ในไส้ จึงเชิดชู แม่นอกไส้มากกว่าโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับไอ้ไหล fucking ก้อยเป็นคนควักจ่ายให้หมดค่ะ ตอนสมัยที่โดนโชคทิวากรฟ้องเงินค่าทนายก็ fucking ก้อยจ่ายให้ งวดนี้โดนสาวิตรีฟ้องหรือฟ้องสาวิตรี fucking ก้อยก็จ่ายให้อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นไอ้ที่มาบอกก็กูเสียเงินเสียทองอะไรไม่ใช่มึงค่ะ คนที่จะต้องพูดว่ากูเสียเงินเสียทองต้องเป็นอีก้อยค่ะ อีก้อยหมดตูด อีก้อยหมดตูดแน่นอนอีก้อยอีก้อยหมดตูดเลยอีก้อยมันหมดตูดแล้ว
มีเรื่องอะไรวิพากษ์วิจารณ์ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม เรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านอยู่ในคดีสีกอนี่นะทำไม ไอ้ไหลถึงไม่ดำเนินการผมให้เกียรตินะ ผมพูดตรงๆว่าผมให้เกียรติผู้นำชุมชน ผมให้เกียรติผู้ใหญ่บ้าน ผมให้เกียรติผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะมีวิธีการเขาเป็นผู้นำผู้ใหญ่บ้านเราจะไปเกินหน้าเกินตาเขาอันนี้ความรู้สึกของผมอยู่ในใจ เราจะไปแสดงกล้ามดากเกินหน้าเกินตาผู้ใหญ่บ้านเขา เราจะไปโชว์กล้ามดาก เกินหน้าเกินตาผู้ช่วยฝ่ายปกครองของเขาเขาก็จะมีกระบวนการมีวิธีการเขามีความรู้ความสามารถเขารุ่นนุ่น อาวุโสกว่าไอ้ไหลอีก ก็ให้เขาดำเนินการไปก่อนแต่เราเป็นพลเมืองดี เรานำเสนอตัวว่าเฮ้ยถ้ามีปัญหาอะไรเราช่วยได้นะ เราช่วยได้ ถ้าเกิดว่าเขาจะดำเนินการไปแสดงว่าเขายังไม่เดือดร้อนถึงขั้นที่จะมาขอคำปรึกษาเราก็เป็นเด็กคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่าเก่งเลอเลิศประเสริฐศรีไม่ใช่ แต่แค่เสนอตัว ว่าถ้ามีปัญหาเราช่วยได้นู่นนี่ก็ว่ากันไปเล็กๆน้อยๆ เราทำได้ แต่อย่าไปเกินหน้าเกินตาไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีการไปโน่นนี่ตรงนั้นบักไหลพาเดินไม่ใช่ ต้องเป็นผู้นำผู้ใหญ่บ้าน ต้องเป็นผู้ช่วยหรือฝ่ายปกครองเขาดำเนินการไป การปกครองมันเป็นแบบนั้น ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอะไรอะไรก็โอ้โหแบบพูดเก่งอยู่ในโซเชียลแต่ว่าความจริงต้องไม่ใช่ ผมเข้าใจว่าการนำเสนอตัวคือโอเคเราเป็นพลเมืองดี ชาวบ้านเดือดร้อนเราเป็นห่วงชาวบ้านเดือดร้อนเราพยายามเสนอตัวไปส่วนเขาจะเห็นความสำคัญหรือไม่เห็นความสำคัญอันนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจของผู้นำ ชุมชน ทุกท่านต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยบักไหลต้องเดินตามเดินนั่นเดินนี่เดินนำไม่ใช่เราเป็นชาวบ้าน เราเป็นชาวบ้าน คนที่ พาเดินนำคือผู้นำ ผู้ช่วยฝ่ายปกครอง ถ้าเขาเห็นว่าเฮ้ยเรามีความสำคัญหรือยังไงอย่างนั้นเราพยายามช่วยอะไรช่วยได้ช่วย มันเป็นแบบนั้นครับขั้นตอนมันเป็นแบบนั้น <laughs> มันเป็นในลักษณะนั้นอยู่แล้วแต่บักไหลหายไปไหน จะต้องมาโอ้เข็นขี้คุยอยู่นั้นไม่ใช่ เราแค่นำเสนอตัวอยู่ในช่อง YouTube ช่องหนึ่ง นะครับ อยู่ในช่อง YouTube ช่องหนึ่งว่าเราพร้อมที่จะช่วยชาวบ้าน เราเป็นกำลังใจให้ อะไรที่เราแนะนำให้เราพูดให้ชาวบ้านมีกำลังใจ เราพูดให้เป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านเรายินดีเราทำให้
มาถึงตอนนี้มีคนถามไม่ไหลค่ะไหนบอกจะออกนำหน้าชาวบ้านไง ชาวบ้านคนไหนมีปัญหาเดือดร้อนตรงนี้ให้มาหาได้เลยเดี๋ยว จะแก้ปัญหาให้จะออกนำหน้าชาวบ้านแต่เวลาเข้ามาตรวจป่าแหว่ง ไม่เคยไปร่วมกับเขาเลยไม่โผล่หัวไปเลยไม่กล้าเลยตอนนี้เลยต้องมาออกตัวว่าโอ้ผมเป็นเด็กครับผมเป็นผู้น้อยจะล้ำหน้าผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ต้องให้แม่ผู้ใหญ่ กับแม่ผู้ใหญ่แหลมดำเนินการไปก่อนเพราะเป็นผู้ใหญ่เป็นที่คนนับหน้าถือตาผม ผมแค่เอาใจช่วยอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ นั่นก็คือว่าตัวเองไม่กล้าไปโผล่หน้าแต่ปากดีปากไหลว่าตัวเองรู้ตัวเองเต็มคาราเบล ชาวบ้านคนไหนเดือดร้อนให้มาหาเลยและที่สำคัญคือไม่มีใครไปหามันนั่นเอง แต่ตอนนี้ออกมาชมแม่ผู้ใหญ่ซึ่งแต่ก่อนหน้านั้นจำตอนเรื่องศาลหลักบ้านได้ไหมคะ ศาลหลักบ้านตอนนั้นจำได้ไหมใครเป็นคนไปออกแบบใครเป็นคนไปหาพระไปคุยกับพระพาพ่อไปหาพระอยากจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำศาลหลักบ้านอยากจะให้มีการเปิดบัญชีเรี่ยรายบริจาค FC ของตัวเองก็จะได้โอนเข้ามา แต่ไม่กล้าเอาชื่อตัวเองเปิดบัญชี จะให้ผู้ใหญ่ทำผู้ใหญ่ก็ไม่กล้าทำเพราะกลัว157ก็ออกมาโวยวายโอ้ถ้าอย่างนี้ไม่ยุ่งด้วยแล้วนะแต่ไม่เอาด้วยนู่นก็ไม่เอาคือถ้าตัวเองไม่ได้เป็นใหญ่ไม่ได้เป็นคนคุม ก็จะไม่ไปเอาด้วยแล้วก็ด่าผู้ใหญ่บ้านนะคะ อีฟักกิ้งก้อยมาเล่าให้ฟังว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้ขี้ขลาดมากเลยทำอะไรก็กลัวอยู่ใต้อุ้งตีนผู้ใหญ่แหลมยายแหลมเป็นคนชี้นำหมดผู้ใหญ่คนนี้ รับแต่เงินเดือนเอาแต่เงินเดือนอย่างอื่นทำงานไม่เป็นไม่กล้าอะไรทั้งนั้นสู้น้าแต่ก็ไม่ได้น้าแต่อยากเป็นตัวตั้งตัวตีก็ไม่ยอมให้น้าแต่เป็นอย่างนู้น แล้วปรากฏว่าการทำศาลหลักบ้านครั้งนั้น ช่วยบอกนะคะว่า FC ไอ้ไหลมีคนไหน โอนเงินช่วยไหมอีก้อยเคยช่วยไหมคะ เงินที่ได้เอาหน้าเอาตาไปให้ผู้ใหญ่กันคือเงินที่ฉันทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อมันหรือพี่สาวคนที่สามของมัน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปอุ้ยขอบคุณป้าบุหลันขอบคุณป้าบุหลันกันน่ะนะเงินกูค่ะแต่พวกมึงไปเอาหน้าพวกมึงไม่ได้ควักแม้แต่สลึงสักเฟืองแดกเดียว เพราะว่าไม่พอใจที่ไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีในการสร้างศาลหลักบ้าน ถ้ามันได้สร้างแล้วเงินเข้าไปมันเป็นคนจัดการมันจะงาบเท่าไหร่วะกูอยากรู้จริงค่ะ จริงๆ โชคดีของชาวบ้านกกอกนะคะที่ไอ้ไหลไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีในการสร้างศาลหลักบ้านไม่งั้นมันจะทวงบุญคุณ ขนาดซับโอมันยังทวงบุญคุณเลยนี่กูเอาไปทับให้ นี่กูให้นี่กูให้น้ำใจนะน้ำใจน้ำใจมันให้อะไรพี่สาวมันพอมันไปขอเงินเขาแล้วเขาไม่ให้มัน มันก็มาทวงบุญคุณว่านี่ของมันนี่ของมันนี่ซื้อมาให้นี่น้ำใจนี่น้ำใจ ถ้าชาวบ้าน ถ้ามันเป็นคนตัวตั้งตัวตีในการทำศาลหลักบ้านทำออกมาสำเร็จแล้วถ้าชาวบ้านไม่อยู่ใต้อุ้งตีนมันมันก็จะมาทวงบุญคุณว่าศาลหลักบ้านกูก็สร้างนี่น้ำใจนะน้ำใจน้ำใจแม่กูมาสร้างอย่างงู้นอย่างนี้ อีก้อยเคย โอนเงินไปสมทบศาลหลักบ้านสักสลึงสักเฟืองไหมไม่มีค่ะแต่โอนค่าเบียร์ให้ไหล เดชะบุญของชาวบ้านกกอกจริงๆไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณไอ้ไหล ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ออกมาทวงว่าศาลหลักบ้านเนี่ยของกู กูเป็นคนดำเนินการกูเป็นคนจัดหา ดีว่าพระอาจารย์บุญมาเห็นสันดาน โคตรเง่าสักการะตระกูลมัน เลยไม่ทำตามที่มันต้องการ ก็เลยมีปัญหากัน นี่แหละค่ะ คลิปนี้คงต้องตั้งชื่อว่าหมาสี่แม่มึง